พอดแคสต์ตอนที่ 5 การสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้า สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งในซีรีส์ ขาย100 คนซื้อ 99 คนของอะกิระ คะกะตะ ในตอนที่แล้วเราเรียนรู้การรับมือคำปฏิเสธของลูกค้าว่าต้องฟังให้เข้าใจ ยอมรับความรู้สึกและตอบด้วยคุณค่า วันนี้เราจะต่อยอดไปสู่หัวข้อสำคัญสำหรับนักขายทุกคน นั่นคือการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้า หรือพูดง่ายๆก็คือ วิธีทำให้ลูกค้าอยากกลับมาซื้อซ้ำและบอกต่อเราให้คนอื่น สิ่งแรกที่คะกะตะเน้นคือ ความสัมพันธ์เริ่มจากความเข้าใจและความใส่ใจจริง การทำธุรกิจไม่ใช่แค่ขายแล้วจบ ลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำคือคนที่รู้สึกว่าเราเข้าใจและใส่ใจเขาจริง ตัวอย่างเช่น การจดจำชื่อลูกค้าหรือความต้องการเฉพาะของเขา คำถามชวนคิด คุณเคยซื้อของร้านไหนแล้วรู้สึกเหมือนเพื่อนดูแลคุณไหมครับ 1. ติดตามหลังการขาย คะกะตะบอกว่านักขายเก่งจะไม่ปล่อยให้ลูกค้าหายไปหลังซื้อ โทรสอบถามความพึงพอใจ ส่งข้อความถามว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่ ให้คำแนะนำการใช้สินค้าเพิ่มเติม การติดตามแบบนี้ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราใส่ใจเขาจริงๆ ไม่ใช่แค่ขายแล้วจบ 2. ให้คุณค่าเกินกว่าที่ลูกค้าคาดหวัง เมื่อเราให้ลูกค้าได้รับคุณค่ามากกว่าที่เขาคาดหวัง เขาจะประทับใจ เช่น แถมคำแนะนำวิธีใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุด หรือของขวัญเล็กๆ น้อยๆ เทคนิคนี้ช่วยให้ลูกค้ารู้สึกว่าการซื้อกับเราเป็นเรื่องพิเศษ 3. สร้างความเชื่อใจด้วยความตรงไปตรงมา ไม่โอ้อวดหรือสัญญาเกินจริง บอกข้อดีข้อเสียของสินค้าอย่างซื่อสัตย์ ลูกค้าจะเชื่อใจและรู้สึกว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จริงใจ ความเชื่อใจเป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ระยะยาว 4. สร้างโอกาสให้ลูกค้าแนะนำต่อ ลูกค้าที่ประทับใจมักบอกต่อเพื่อนหรือคนรู้จัก คะกะตะแนะนำให้ขอความคิดเห็น หรือให้ลูกค้าแชร์ประสบการณ์ เช่น คุณคิดว่าเพื่อนของคุณคนไหนน่าจะสนใจสิ่งนี้บ้าง วิธีนี้ช่วยขยายฐานลูกค้าโดยไม่ต้องใช้โฆษณามาก 5. ทำให้ลูกค้ารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ ส่งข่าวสารหรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ทำกิจกรรมเล็กๆ ให้ลูกค้าเข้าร่วม ลูกค้าจะรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเรา Action Plan สำหรับตอนนี้ สร้างระบบติดตามลูกค้าหลังการขาย เช่น โทรหรือส่งข้อความถามความพึงพอใจ ให้คุณค่าเกินคาด เช่นแนะนำวิธีใช้งานหรือของเล็กๆ น้อยๆ ที่เป็นประโยชน์ พูดตรงไปตรงมา แนะนำข้อดีและข้อจำกัดของสินค้า กระตุ้นให้ลูกค้าแนะนำต่อ เช่น ถามว่ามีเพื่อนสนใจหรือไม่ ส่งข่าวสารหรือทำกิจกรรมให้ลูกค้ารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ สรุปตอนนี้ การสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวคือ ใส่ใจจริง ให้คุณค่าเกินคาด ตรงไปตรงมา กระตุ้นการแนะนำต่อ ทำให้ลูกค้าเป็นส่วนหนึ่งของเรา ถ้าทำได้ครบ ลูกค้าจะไม่เพียงแค่ซื้อซ้ำ แต่จะกลายเป็นแฟนและตัวแทนบอกต่อสินค้าให้คุณเอง สำหรับตอนต่อไป ตอนท้ายของซีรีส์ เราจะมาสรุป 6 หัวใจสำคัญของการขายที่ลูกค้าต้องซื้อ 99 จาก100 คน เราจะเอาทุกบทเรียนที่ผ่านมา มารวมกันเป็นสูตรที่ใช้ได้จริง เจอกันในตอนที่ 6 ครับ